หลวงพี่หลวงพี่ออกทะเลแล้วนะ
นี่ดูไงนี่ดูไง
หลวงพี่ไม่ธรรมดานะออกทะเลแล้วนะ
ดูไงจำได้ไหม
นี่ธาตุไฟเข้าแทรกแล้วนะ
ตรงไหน เอาให้ชัวร์ ตรงไหนเอาให้ชัวร์
หลวงพ่อสุดเหรอ
เออ ดูดิใจปะ
หลวงพี่เดี๋ยวผมถามมาเด็หลวงพี่บวชกี่ปีแล้ว หกละหกปี ตอนนี้หลวงพี่อายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่ดี
ยี่สิบหกบวชได้ยี่สิบเลยเหรอ
ดูตรงหูไม่ใช่ตรงนี้
ก็คือบวชได้เป็นพระเลยก็บวชเลยยาวเลย
หู มันจะมีง่าย
แล้วตอนนี้ที่เรามาศึกษาพระได้กี่ปีแล้ว
ถ้าแท้มันจะมีตรง
ศึกษาที่เรา
ไม่
นี้
ศึกษาพระเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะดิ
สามปีใช่
สามปีเราเรารู้สึกว่าไอ้สามปีเนี้ยเราซื้ออะไรได้เป็นแบบว่าแบบซื้อเราซื้อเป็นบ้าง
ไม่แท้
ชอบพระสูตรนี่แหละ
เพราะสูตรเป็นแต่ถ้าอย่างอื่นเราก็ยังศึกษาอยู่เฮ้ยสามปีเก่งนะเก่งนะ
อันนี้ไม่แท้นะ
เจ๊
พระสูตรนี่ไม่แท้
เออแต่ถ้าสามปีพอเล่นพระแท้ได้ก็เก่ง แต่ครั้นี้เดี๋ยวเราบวชอีกสักห้าปี เดี๋ยวเราบวชอีกสักห้าปีอะเราก็สึก แล้วเราก็มาเล่นพระร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่ะนี่ใส่ตรง
เก็บเก็บไว้ไหม
อะไรอ่ะ
กระดุม
กระดุมรุ่นแรก
ตอนนี้ไม่มีราคาหรอกเก็บไว้ไหมเป็นรุ่นแรก
ขายเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
อ่ะซื้อให้ซื้อให้นะแหละก็เป็นพวกกันซื้อให้ ซื้อให้ซื้อให้
ศึกปุ๊บยังไม่เยี่ยมพี่ไก่คนแรก
ได้เลยมาเหอะ คือจริงแล้วอ่ะการที่เราเรียนเราเป็นพระเราก็เรียนรู้ไม่ได้แล้วแหละแต่พอวันนี้ที่เราพร้อมที่จะเดินทางอ่ะ เราก็สึกเลยแล้วเราก็มาเล่นพระให้เต็มตัว จะได้ไม่มีคำพูดอะไรกับเราบางคนเขาอาจจะมีคำพูดกับพระว่าเฮ้ยพระมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นู่นนี่นั่น
มันดู